ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับเชมอีกครั้งนะคะกับ ChaChaaim Channel ค่ะ คลิปของเชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองนะคะที่บ้านเนาะก็เป็นครั้งแรกของชะเอมนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบรอดหรือร่วงเนาะเดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์นะคะที่เชมจะเอามาใช้ย้อมผมในวันนี้นะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยนี่นี่ก็คือยี่ห้อสุดฮิตในตอนนี้เลยนะคะ แบบเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆที่เกาหลีเนาะก็คือยี่ห้อ Mise En Scene นะคะนี่เดี๋ยวเขาก็มี Blackpink นะคะเป็นพรีเซนเตอร์เนาะจริงๆเนี่ยเขาก็มีอยู่หลายสีมากๆเลยเนาะให้เลือกเนาะแต่ว่าเออชะเอมอยากอยากจะได้สีเป็นแบบ mattgold อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าผมเรามันก็แบบว่าเออเข้มเนาะเนี่ยถ้าดูข้างกล่องนะคะนี่เขาก็จะแบบมีบอกแบบพวก before and after อะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากจะได้แนวแบบน้ำตาลน้ำตาลไม่ได้ต่างจากเดิม เพราะว่าตอนนี้แบบสีผมชะเอมมันก็แบบไม่ค่อยสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอออยากจะลองทำดูด้วยนะคะ เห็นเออเขาเป็นแบบอ่าเป็น foam color นะคะ ก็เออดูน่าจะทำง่ายดีเนาะแบบเออแล้วก็เห็นทุกคนแบบรีวิวกันเยอะ แล้วก็ออกมาแบบเออสวยมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะลองซะหน่อยนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูด้วยเนาะแบบลุ้นไปกับชะเอมพร้อมๆกันนะคะว่าเออมันจะง่ายจริงหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เปิดมานี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีหนีหัวปั๊มนะคะหนึ่งอันเนาะ แล้วเขาก็จะมีนี่ solution ทูนะคะ อันนี้นะหนึ่งอัน และเขาก็มีเอ่อ solution หนึ่งนะคะ ที่เดี๋ยวเราต้องผสมลงไปเนาะ และก็จะเป็นเอ่อ solution สามนะคะ ที่เราจะต้องผสมทั้งหมดรวมกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกเออเซรั่มเนาะแบบบำรุงผมนะคะ หลังจากที่เออล้างสีออกแล้วนะคะ และเขาก็จะมีนี่มาเป็นซองแบบนี้นะคะ เป็นคู่มือเนาะแบบเออวิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าเออมีขั้นตอนอย่างไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะนี่เขาก็จะแถมเป็นนี่นะคะ ผ้าคลุมเนาะนี่โอ้นี่มีถุงมือด้วยค่ะทุกคนนี่เป็นถุงมือเนาะแล้วก็เป็นผ้าคลุมแบบเออกันเปื้อนอะไรอย่างนี้นะคะ ดีมากๆเลยเนาะก็เดี๋ยวยังไงนะคะ มารอลุ้นกันนะคะ ว่าชะเอมเนี่ยจะทำออกมาได้เรื่องไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยชะเอมว่าเดี๋ยวชะเอมขอไปเปลี่ยนเป็นแบบเออเสื้อสีเข้มดีกว่านะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเลอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเออมันจะแบบอุบิเหตุนะคะเราก็เออเสียดายเสื้อเนาะก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวชะเอมไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเชมก็มาอยู่ในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะ เป็นแบบเออสีดำเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ แล้วเขาจะใส่ยังไงคะเนี่ยเชมก็ยังงงๆอยู่เนาะ ตอนนี้นะคะเชมก็ไปใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็ใส่ผ้าคลุมเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็อย่างแรกเนาะนี่ก็จะเป็นเจ้าเอ่อ Solution ทู ตัวนี้นะคะ ก็จะเปิดฝาเนาะ เปิดฝานะคะ ข้างในเขาก็เหมือนเป็นแบบน้ำใสๆอยู่นะคะ แล้วเราก็เอานะคะตัว Solution หนึ่ง นะคะ ใส่ลงไปเนาะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็น Solution สาม นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ เขาบอกว่าเออไม่ให้แบบเขย่าเขย่าแบบนั้นเนาะให้แบบว่าวนๆยี่สิบครั้งนะคะนี่วนแบบ gentle เนาะนี่หนึ่ง สองสามน่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเชมจะแบ่งผมก่อนนะคะ พอเชมแบ่งผมนะคะ เชมก็แต้มลงไปเนาะนี่ แต้มลงไปเลยนะคะ กลิ่นเขาหอมมากเลยค่ะทุกคน แต้มไปให้ทั่วนะคะ เชมก็แต้มไป เชมก็มาแต้มฝั่งนี้นะคะ แต้มลงไป ให้ทั่วนะคะ ตื่นเต้นนะทุกคน เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แบบ อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยว เราก็แต้มชั้นบนเลยนะคะ เราก็โปะลงไป
เราก็โปะลงไปนะคะ เราก็มาด้านนี้บ้างนะคะ
นี้นะคะเชมก็ได้หมักผมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเชมก็จะไปล้างโฟมออกเนาะแล้วเดี๋ยวเชมก็จะใช้เจ้าตัวเซรั่มตัวนี้ที่เขาแถมมาให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะชะเอมก็ได้สระผมเรียบร้อยแล้วก็บำรุงเซรั่มของเขาเรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาไดผมกันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกับชะเอมนะคะว่าสีเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะตอนนี้เห็นคร่าวๆมันก็แบบเออเริ่มมีสีสันขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะทุกคนนี่ finish look นะคะของสีผมที่ชะเอมนะคะทำมาใหม่นะคะจาก Mise En Scene เนาะขอบอกเลยนะคะว่ามันหอมมากทุกคน มันหอมมากจริงๆอ่ะตอนแรกเชมคิดว่าเฮ้ยพวกแบบเออน้ำยาย้อมสีผมเนี่ยกลิ่นมันจะแบบเออเหม็นๆเหมือนเป็นแบบสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ยี่ห้อนี้เนี่ยขอบอกเลยนะคะว่าประทับใจสุดๆจริงๆทุกคนอันนี้นี่คือไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรเลยนะแต่แบบ recommend เลยนะคะว่าต้องไปลองซื้อกันมาใช้นะคะเพราะว่าใช้แล้วก็แบบเฮ้ยผมมันแบบนุ่มนะคะแล้วก็หอมนะแบบเหมือนไม่ได้ย้อมผมอะทุกคนคือมันแบบเหมือนแบบเราแบบสระผมธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะก็แบบชอบมากๆนะคะส่วนสีเนาะมันก็จะแบบเออประมาณนี้นะคะแบบเออทองๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าทองจ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะเพราะว่าพื้นผมเรามันก็เออเข้มๆหน่อยชอบนะคะเพราะว่าสีที่ออกมาเราก็รู้สึกว่าเออหน้ามันดูสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เชมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ของเชมกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมช่วยเชมกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ และถ้าใครยังไม่เคย subscribe เนี่ยก็ช่วยกด subscribe นิดนึงนะคะ พร้อมกับกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยเนาะ เราจะได้มาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยเชมขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บาย